สวัสดีครับ Saranrom Coin FC นะครับก็มาทำคลิปรีวิวทักทายกันนะครับคลิปนี้เป็นเหรียญที่ผมซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มนะครับเดี๋ยวแกะเลยนะครับตัดเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับ พอดีเห็นพี่เขาลงขายนะครับแล้วก็ ลองสั่งซื้อมาดูนะครับว่า ไม่แน่ใจว่า <laughs> จะส่งต่อหรือว่า ขาย ต่อได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับคือเหรียญช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่า กระแส ค่อนข้างจะ drop ลงไปเยอะนะครับ ในกล่องนี้ทั้งหมด ราคา ผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่าบาทนะครับ 1,400 กว่าบาทเดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรมาบ้างนะครับก็ มีเหรียญ4รายการนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูรีวิวทีละ รายการแล้วกันนะครับ รายการแรกดูอันนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ4ชิ้นนะครับ ดูอันนี้ก่อนน้อยๆนะครับ คือ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าซื้อมาจากไหน คือเหรียญของสะสมเนี่ยผมเคยแจ้งไปหลายครั้งแล้วนะครับว่า มีกลุ่มนักสะสมนะครับก็คือเหรียญก็เหมือนกับของสะสมทั่วๆไปนะครับที่ มีการซื้อขายกันนะครับก็จะมีกลุ่มซื้อขายมี แหล่งซื้อขายแหล่งโชว์เหรียญอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็ชุดนี้น่าจะประมาณ300กว่าบาทนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ300หรือ400นะครับนี่มีเหรียญ เป็นเหรียญ ไม่ผ่านใช้นะครับเหรียญ5บาทเรือหงส์ปี31เหรียญครุฑ9เหลี่ยมนะครับ5บาทปี30 5บาทปี22นะครับ อันนี้5บาท ปี25นะครับเนี่ยก็คือเหรียญคือเขาจะมีกลุ่มซื้อขายนะครับแต่ก็คือราคาเพื่อนๆต้องดูให้ดีๆนะครับว่าที่บางคนบางคลิปเขาออกมาราคาหลักหมื่นหลักแสนน่ะ เขาซื้อจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนแน่นอนนะครับอันเนี้ยเล่นกันชุดเนี้ยอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับ นี่เป็นรายการแรกนะครับ เดี๋ยวมาแกะ อันต่อไปเลยนะครับ ทำเป็นช็อตดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับก็คลิปนี้จบที่ชุดแรกแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาต่อ คลิปที่2นะครับ คลิปที่2เดี๋ยวมาดูห่อนี้นะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับห่อนี้
โอเคนะครับมาดูกันต่อ
ได้เหรียญอะไรมานะครับ ดูกันต่อเลยนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆดีกว่านะครับเป็นช็อตๆดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะดูไม่จบนะครับคลิปยาวเกินไปจะน่าเบื่อนะครับ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะประมาณ300กว่าบาทนะครับ เป็นเหรียญที่พี่เขาลงขายนะครับอันนี้เป็นเหรียญ ไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับแต่ว่าได้สภาพนะครับได้สภาพก็คือเป็นเหรียญสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับแล้วก็ จะใส่ตลับมาให้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ คือเหรียญถ้าเป็นเหรียญ5บาท หลักๆเลยที่ผมรับซื้อเดี๋ยวผมแจ้งก่อนนะครับบางท่านดูคลิปแล้วโอ้ยเหรียญ5บาทปี41ก็ซื้อเหรอนะครับแต่ซื้อแต่ต้องเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับราคาเกินหน้าเหรียญก็ไม่เยอะแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ ผ่านใช้ก็ซื้อนะครับก็คือเหรียญ5บาทปี40แล้วก็ปี46นะครับ หลักๆเลยก็คือซื้อปี40ราคาเริ่มต้น5บาทปี40เริ่มต้นที่เหรียญละ 2,000 ถึง 5,000 บาท5บาทปี46รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200นะครับ อันนี้ก็ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับเป็นเหรียญ ไม่แน่ใจว่ากี่เหรียญนะครับ เนี่ยได้มาหลายเหรียญเลยนะครับเป็นเหรียญ5บาทหมุนเวียนนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็ ใส่ตลับมาเลยนะครับ มีปี53ด้วยนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นคลิปที่2นะครับที่มารีวิวให้ดูนะครับว่าผมได้เหรียญอะไรมาบ้าง คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูชุดนี้ว่า
มาดูกันต่อเลยครับ
ได้เหรียญอะไรมานะครับนี่อันนี้ เป็นเหรียญ10บาทนะครับเดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรมาบ้างนะครับผมไม่แน่ใจว่าชุดนี้200หรือ300นะครับนี่เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะครับ เป็นเหรียญ5บาทชุดนี้นะครับแกะไปแล้ว แล้วก็อันนี้ชุดที่2นะครับที่ผมแกะให้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับ เหรียญ5บาทเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญ ในห่อนี้นะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ผมจำราคาไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญพวกเป็นเหรียญ10บาทย่อยๆนะครับ น่าจะเป็นสภาพ ไม่ผ่านใช้แล้วก็สภาพเก่าเก็บนะครับ นี่นะครับก็คือหลายปีพศเลยนะครับ เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญย่อยๆนะครับเหรียญย่อยๆถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งาน นักสะสมเขาจะไม่ค่อยเก็บกันนะครับแต่เนี่ยเป็นเหรียญย่อยๆ สภาพไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็บางเหรียญก็เป็นสภาพเก่าเก็บนะครับเนี่ยปี32ปี36นะครับ เล่นกันก็เกินหน้าเหรียญไม่เยอะนะครับ ชุดนี้ 2 4 6 8 10นะครับ 2 4 6 8 10อันนี้20 2 4 6 8 28เหรียญนะครับเนี่ย28เหรียญถ้าเป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ สภาพผ่านการใช้งานเนี่ยปี32ผลิต100 ล้านเหรียญถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานก็ยังไม่ค่อยนิยมกันนะครับอันนี้ก็คือมาแกะให้ดูนะครับ <coughs> สภาพสวยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไม่ผ่านการใช้งานนะครับอันนี้ผมซื้อมาก็ เพื่อที่จะมาส่งต่อให้กับนักสะสมนะครับช่วงนี้นะครับเหรียญราคา drop ลงมาเยอะ เป็นโอกาสดีของนักสะสมนะครับที่จะซื้อเหรียญเก็บในช่วงนี้นะครับก็คือจะได้ราคาที่ถูกกว่าในช่วงก่อนหน้านี้แน่นอนนะครับ อันนี้1 2 3นะครับแกะไปแล้ว3ห่อนะครับมาดูห่อนี้ห่อต่อไปนะครับเดี๋ยวมาแกะให้ดูนะครับว่าห่อนี้ห่อสุดท้าย
โอเคนะครับมานะครับ
ได้เหรียญอะไรมาดูกันต่อเลยนะครับชุดนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับชุดนี้ราคาผมซื้อมา300 บาทนะครับ300 บาทชุดเนี้ย เคยเล่นกันถึง บางช่วงอ่ะเล่นกันเกือบพันก็มีนะครับ <laughs> ราคาช่วงนี้ drop ลงมาเยอะนะครับเป็นโอกาสดีของนักสะสมนะครับชุดนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเหรียญ2 บาท คละวาระนะครับ อันนี้คือผม ซื้อมาจาก พี่ท่านหนึ่งนะครับเป็นพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ ชุดนี้ซื้อมา300 บาทนะครับ นะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นเหรียญยังไงนะครับคือเหรียญบางท่านสอบถามมานะครับส่งรูปเหรียญมาให้ผมดู1เหรียญแล้วก็พอผมแจ้งตอบกลับไปว่าเหรียญที่ท่านส่งมาเล่นกันไม่เกิน5 บาทเล่นกันไม่เกิน10 บาทผมโดนด่านะครับ <laughs> โดนด่าเพราะอะไรเพราะว่าท่านไม่เข้าใจว่าเหรียญน่ะ ราคาเท่าไหร่เขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับเนี่ย2 บาทวาระชุดนี้นะครับ41เหรียญ41วาระ ตอนเนี้ยผมซื้อมา300ชุดละ300นะครับ นี่นะครับเนี่ยเหรียญพวกนี้เหรียญหนึ่งอะถ้าเป็นเหรียญสภาพผ่านใช้หรือเก็บไม่ดีอะ บางร้านเขาก็ไม่ได้รับซื้อนะครับเล่นกันจริงๆอ่ะบางร้านเขาซื้อกันเหรียญ3-5 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่อันนี้ก็คือ เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับแล้วก็ได้มาจาก พ่อค้าในกลุ่มนะครับเนี่ยนี่คือครบชุดเลยนะครับ มีเหรียญไอทีกาญจนาภิเษกนะครับมีสมเด็จย่า นะครับเนี่ย เหรียญลูกเสือ อันนี้100 ปีโรงพยาบาลศิริราชเห็นไหมครับใส่เมาส์สวยงามเลยนะครับคือเหรียญราคามันไม่ได้สูงมากมายไม่ได้สูงลิบลิ่วเหมือนกับ ที่บางเพจเขามาทำคลิปเพื่อที่จะปั่นยอดวิวนะครับทำคลิปรับซื้อราคาแพงๆแล้วไม่ซื้อติดต่อไม่ได้นะครับทำคลิปราคาแพงๆแล้วหลอกให้เราทำใบรับประกันอ่ะอันนั้นก็คือมิจฉาชีพนะครับเนี่ยเหรียญจริงๆนะครับเล่นกันไม่แพงนะครับยกเว้นเหรียญหายากเหรียญผลิตน้อยจริงๆนะครับ นี่นะครับยิ่งเหรียญ2 บาทแบบเนี้ยไม่แพงเลยนะครับเนี่ยทั้งชุดเนี่ย41เหรียญผมได้มาในราคา300 บาทใส่เมาส์สวยงามเลยเห็นไหมครับเนี่ยตกเหรียญไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะครับลองศึกษาข้อมูลดูนะครับว่า ราคามันเป็นยังไงเหรียญตัวไหนที่เขาเล่นที่เขาเก็บกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็ให้ดูภาพรวมแล้วกันนะครับ ที่ผมบอกว่าทั้งหมดเนี่ยผมซื้อมาประมาณ 1,400 กว่าบาทนะครับ เนี่ยก็มีเหรียญชุดแรก นะครับ เหรียญ5 บาทชุดที่2นะครับแล้วก็เหรียญ10 บาท แล้วก็เหรียญ2 บาทนะครับเนี่ย100 กว่าเหรียญนะครับทั้งหมดเนี่ย100 กว่าเหรียญนะครับ <laughs> 100 กว่าเหรียญ 1,400 กว่าบาทนะครับอยากให้ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าต้องการที่จะขายท่านจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ นะโอเคนะครับอันนี้ก็คือมารีวิวนะครับรีวิวแล้วก็พูด ทักทายแบ่งปันข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นความรู้นะครับใครที่สนใจก็ต้องศึกษานะครับถ้าเกิดท่านไม่ศึกษาท่านจะโดนหลอกแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับไม่ใช่เป็นเหรียญหลักๆเหรียญแบบ ตัวติดอะไรนะครับเป็นเหรียญย่อยๆนะครับราคาก็เล่นกันเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้คลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ